วันนี้ก็อยู่กับทรงชัยน้อยนะคะเดี๋ยวน้องรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ที่คว้าชัยชนะมาได้อีก
ดีใจมากครับ ก็แต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่ต้องเอาออกมาปรับปรุงอยู่ครับ
ใช่เราชกชนะมาทั้งหมด 7 ครั้งแล้วเนาะตาม record ที่เขาขึ้นในเว็บไซต์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็ชนะคู่ต่อสู้วันนี้ของเราแล้ว 2 ครั้ง
ครับ
แล้วน้องก็ได้เซ็นเข้าสัญญา ONE ใหญ่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค ในฐานะที่เราเซ็นเข้าสัญญา ONE ใหญ่เนี่ยเรามีการปรับ skill สไตล์การชกของเรายังไงบ้าง
ออกอาวุธให้มันหลากหลายขึ้นครับ แล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมมากขึ้น เพราะว่าเข้า ONE ใหญ่แล้วจะมีเวลาฝึกซ้อมที่นานพอสมควร เราก็ ใช้เวลานั้นนะครับ ฝึกซ้อมทักษะฝึกซ้อมอะไรไปเรื่อยๆครับ ให้มันมีอาวุธหลากหลายมากขึ้น ไม่ใช่มีแค่หมัดอย่างเดียวครับ
ใช่
กิจกรรมยามว่างของผมก็คือไป ดูรถที่เขาแต่งที่ผมลงใน ที่ผมลงใน IG ก็จะไปดูรถพวกนั้นนะครับงานเป็นงานอดิเรกของผม แล้วก็อาจจะไปทำธุระอย่างอื่นบ้าง แต่พอถึงเวลา3 อาทิตย์ที่จะต้องซ้อมที่สำคัญก็คือ
หนักเลย
เราก็ต้องฟิตหนัก เราก็ต้องรู้ตัวเองครับว่า เราต้องควรซ้อมครับ
ใช่ฝากบอก FC ยังไงบ้างว่าให้ช่วยเราติดตามผลงานเราหน่อยเพราะในอนาคตอ่ะเราเข้า ONE ใหญ่แล้วอ่ะเขาต้องหาคู่ชกที่ เก่งขึ้นไปอีกระดับให้เราแน่นอน เราพร้อมที่จะสู้ทุกคนไหม
ก็ อนาคตก็คือผมจะทำให้ดีที่สุดครับ เป็นที่ติดตามเชียร์ผม ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ทำให้ดีครับ จะพัฒนาให้มันดีขึ้นอีกครับ ไม่ได้ จะไม่เอาแค่ มาตรฐานเดิม ก็จะทำให้มันดีขึ้นอีกครับ
ได้ค่ะยังไงก็ขอบคุณFC ของน้องด้วยนะคะ ทุกคนยังไงช่วยเป็นกำลังใจและติดตามไฟต์ต่อๆไปนะคะใครฝากติดตามน้องด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ